วันนี้รับบทจอมพลัง ผู้พิชิตทั่วจักรวาลแผ่นดินก็ ข้าเป็นผู้มีอำนาจเพียงเพียงผู้เดียว ใช่ เย้
ใจเย็น
อันอันนี้เป็นแข็งหรือแข็งคะ
อันนี้เป็น
แข่ง
แข่ง
มาแข่งอะไรอ่ะ
เออแต่ปกติ
เออแข่งผู้พิชิต
เออ
จักรวาล
แต่ปกติเราเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่าชอบชอบตัวไหนพี่
ไม่ไม่ไม่จะชอบตัวไหนแต่ตอนนี้เขารับบทเป็นแข่งก็ต้องคือต้องเป็นแข่งอย่างเดียว
โอเคแข่ง
เออ
ดูเสื้อเนี่ย
ดูดูนี่นี่นี่ นี่ใส่มาจากทุ่งนาเลยนะเนี่ย เพราะว่ามีตัวเดียว
อ่ะต้องฝากฝากดูหน่อยค่ะหนังวันไหนฝากขายของเลย
ขายของอีกแล้วอย่าลืมหลัง แห่งวันวัน
สิบห้าสิบห้า
ไม่ไม่ไม่จะพูดว่าหลังแห่งวันความรักไง
ความรักวันแห่งความรักเออ
เป็นหลังไง
เออ
อย่าลืมวันที่สิบห้ากุมภา ทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืม
ปีนี้เราปีนี้
ฮะ
อย่าลืมอย่าลืม
ปีนี้ดิ
อย่าลืมเรื่องอะไร
ฮะ
อย่าลืมเรื่องอะไร
แอนแมน
เออ
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ถามทางการแล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องมวย
อะไรนะ อ่าทางการว่า
มวยไทย
ที่มีดราม่าอยู่ตอนนี้ค่ะ
แล้วไง
กูแม่
เรื่องที่กัมพูชา
ความรู้สึกเห็นเห็นเห็นแบบบัวขาวแบบแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ย
คิดเห็นอะไรเราก็ ทำเรื่องของเราอยู่แล้ว
อ๋อ
เออมันก็เป็นเรื่องของคนอื่นเขาเขาพูดอะไรเรื่องของคนอื่นเขาของของเราก็ของของเรา
อ่า
เออ
แต่บัวขาวก็คือรักมวยไทย
นักมวยไทยเอ้ย รออย่างนี้จะเป็นนักมวยคนอื่นได้ไง
เออ
อันนี้นะตาบอดี้คนไทยมันต้องไทยดิ
เออเพราะล่าล่าสุดมวยไทยได้ถูกบรรจุเป็นแบบหนึ่งในกีฬาของโอลิมปิก
แน่นอนก็
เราเรา
อาจจะอาจจะมีความหวัง
ค่ะ
ก็ก็ต้องดูรายละเอียดแล้วก็ดูอ่าความลงนามของสมาคมสมาคมโลก
สมาคมอ่า
นะครับทุกอย่างมันต้องมีหนังสือจิตรศนาแล้วก็เป็นการร่วมมือของสมาคมโลกของอเมริกาที่เขาจะมาแต่งตั้งขึ้นมาอาจจะไม่อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
โดยเร็ว
อืมแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเมื่อมวยไทยได้ไปก้าวไปอีก step หนึ่ง
มันไม่รู้สึกไงมันเป็น ความภาคภูมิใจที่เราได้เคยได้ไปสัมมนาหรือเคยได้ไปถ่ายทอดวิชาทั่วโลกมาได้ไงเพราะทุกอย่างถ้าเกิดเราเก่งเพียงผู้เดียวเก่งแค่ประเทศเดียว
ค่ะ อ่า
ทุกคนไม่เก่งมันก็ทุกคนก็ไม่ร่วมมือ
อืม
ทุกคนต้องเก่งเก่งทั่วโลกมันถึงจะมาแข่งขันกันได้
อืม
เป็นระดับโลก
แสดงว่าอนาคตเราอาจจะได้เห็นมวยไทย
ได้ แน่นอนทุกคนว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต่างชาติเขาเก่งกันทุกคนเลยอยู่แล้วนะครับระดับแล้วก็
ในการแข่งขันโอลิมปิก
original คือทุกคนก็มีเท่าเทียบกันหมดเลย
ค่ะ
หมดแล้ว
ขอขอขอเอาขอเข้า
เฮ้ยพูดแล้วของขึ้นเลยเฮ้ย
ไม่ไม่ขอขอเอาดราม่า
มีไฟไหมเนี่ย
ขอเคลียร์ดราม่าเรื่องนี้หน่อยพี่บัวขาวขอถามความคิดเห็น
ว่า
เรื่องที่กัมพูชาค่ะจะเปลี่ยนชื่อจากมวยไทยเป็นกุนขแมร์ในกีฬากีฬา
อ่า ครับ ก็ก็เขามีสิทธิ์ของเขาเราพูดอะไรไม่ได้อันนั้นก็ส่วนของเขามันเป็นของเอเชียระดับเอเชียเราไม่จะพูดถึงเราจะพูดถึงนู่นนู่นโอลิมปิกโอลิมปิก
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ระดับนู่นของเขาที่เขาจะมีสิทธิ์ของเขาก็เรื่องของเขาเราไม่พูดถึง
อ่าไม่พูดถึง
เออ up to you เอาไปไหนก็เอาไปเลยแต่ของเขา original Thailand ก็ number one อยู่แล้ว
ก็คือเราไม่ได้เราไม่ได้สนใจเราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง
เออไม่ใช่เรียนอย่าไปฟังอย่าเลย
เลยใช่ไหม ไม่สนใจเลย
ขี้กา เออ สไตล์กิ๊กอย่างเดียว อย่าไปซีเรียสทุกอย่างเราอยู่ที่ความ เราของเรามันดีอยู่แล้ว
พี่บัวกัดแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าของเราดีแล้วอย่าไปซีเรียสของเรามันมีปั๊บเตะปากเงี้ย เฮ้ยเธอต้องเอาหัวเข้ามาใกล้ๆโอ้ปากเลยเห็นไหมมาปุ๊บออกมาปุ๊บเรา มันของเรามันอันนี้อยู่แล้วดีอยู่แล้วว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ บัวขาว
อะไร
บัวขาวเป็นคนตลกเหรอคะบัวขาว
ไม่ใช่ เป็นคนน่ารัก
เออ
คิมิโนโตะใช่ไหม
แก ส่งยังแบดแบดยังบอย เธอไม่รัก กับคนแมดบอยกับช่างของเธอ แต่เราแต่เราแต่เราใจดีแต่เราใจดีตลก ก็คือทำไมตลกก็คืออยากจะให้ทุกคนเห็น feeling ของของการแบบ feeling แบบปล่อยปล่อยอารมณ์ปล่อยฟรีสไตล์อย่าไปตึงเครียดอย่าไปซีเรียส แต่ว่าเราสวมบทบาทที่แบบ หัวโขนที่เป็นพญาเสือเราก็ต้องบุกบุญฆ่าคือฆ่า
อ๋อ
อืมฆ่าอย่าให้มันเหลือ
อ๋อ
อันนั้นอันนี้เราปล่อยหัวโขนแล้วปล่อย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 พลังออกแล้ว
เอออ่ะขอบคุณไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไหมขอบคุณไหม
ค่ะ
โอ้ย
เอาถ่ายถ่าย